ครับ วันนี้มาทำคลิป ส่งอุปกรณ์การเรียนแบบออนไลน์ของสถาบันนะครับ ผู้เรียนลงทะเบียนไว้ที่ จังหวัดเพชรบุรีครับ เมื่อผู้เรียนลงทะเบียนเบื้องต้น ตอนนี้หลักสูตรการเรียน บทเรียนออนไลน์จะประกอบด้วยครับดูตามนี้ 20 บทเรียน ครับ ในนี้ตั้งแต่บทที่ 1 ถึง 20 ครับ แต่ตำรามีถึง 23 เราจะเรียนถึงบท 20 ค่าเรียนอยู่ที่ 15,000 ครับ เมื่อผู้เรียนลงทะเบียนเรียน จะจ่ายเงิน 15,000 ค่าตำราเล่มหนึ่ง 3,000 บาทเป็น 18,000 บาท ค่าประกันอุปกรณ์ที่ส่งให้นะครับคืออุปกรณ์ 2,000 บาทรวมเป็นเงิน 20,000 บาท เมื่อผู้เรียนสนใจลงทะเบียนเรียนวันแรก จะโอนเงินแค่ 10,000 บาท จะเริ่มเรียนตั้งแต่บท 1 ถึง ที่ 10 เห็นไหมครับ พอเรียนเริ่มเรียนบทที่ 11 จะจ่าย 10,000 บาทที่เหลือ เมื่อเรียนจบ 20 บทเรียน ผู้เรียนจะได้เงินประกันคืนหากไม่ทำอุปกรณ์ของสถาบันเสียหาย ตำราเรียน 3,000 บาทผู้เรียนเก็บไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เรียน เมื่อหักแล้วค่าเรียนออนไลน์ 20 บทเรียนก็อยู่ที่ 15,000 บาท จะได้อุปกรณ์ตามนี้อันนี้ต้องส่งคืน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  ส่งคืนเมื่อเรียนจบบท นี่คือการเริ่มต้น ลงทะเบียนเรียนวันแรกจะได้รับบทที่ 1 ที่ 2 บทที่ 1 จะประกอบด้วย สวิตช์ชุดเรียน รถเครื่อง Honda บทที่ 2 ประกอบด้วยชุดเรียน รถเครื่อง Yamaha ผู้เรียนจะถูกดึงเข้ากลุ่มสอนการเรียนระบบออนไลน์ ใช้คำว่าออนไลน์แต่ก็คือออฟไลน์เพราะว่า คลิปที่จัดสอน จะถ่ายคลิปไว้เก็บไว้ ในกลุ่มสอนผู้เรียนจะดูแล้วดูแล้วดูอีกหรือดูซ้ำตลอด เมื่อว่างดูทั้งวันก็ได้หรือเมื่อว่างจากงานเพราะฉะนั้น จึงเรียกว่าออฟไลน์แต่เพื่อให้ดูดีจึงใช้คำว่าการเรียนระบบออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องมานั่งเรียนตอน ผมทำคลิปสอนคือดูซ้ำเมื่อเรียนจบ ก็ดูซ้ำได้ครับ จะอยู่ในกลุ่มตลอด กลุ่มการเรียนตลอด ครับ และสำคัญสุดตอนนี้ช่วงโควิด บางคนอยากมาเรียนที่นี่ผมแนะนำครับ การเรียนออนไลน์นี้ช่วยให้ผู้ที่สนใจเรียนยืนพื้นหรือเข้าใจในหลักการเรียนหรือหลักการทำกุญแจได้ก่อน เมื่อโควิดเบาบางหรือสะดวกเราจะนัดมาเรียนหรือผู้เรียนจะนัดมาเพื่อมาเรียนที่สถาบัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มขึ้น นี่คือสิทธิพิเศษช่วงนี้ครับ สนใจเรียนก็โทร 0837013133 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ